สวัสดีด้วยนะครับอยู่ผมนะครับ xcoo Gamez กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 หรือ 3 ไม่แน่ใจนะครับ แล้ววันนี้เราจะมา เล่นเกม จะมาแจกเกมนะครับ เป็นเกม Minecraft ทุกคนก็อาจจะคิดนะครับว่ามันเป็น Minecraft อะไร แต่ว่า มันคือ Minecraft เวอร์ชัน 3 2 1 มันไม่มาเว้ย ต้องตัดมั้ง ไม่ตัด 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 นี่ครับ 0.15.90 Alpha Build 1 นะครับ ภาษาก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าเมื่อไหร่เขาจะ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ถ้าเกิด ยังไงล่ะ ก็ผมก็จะมาไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยน skin ก็ตอนนี้ก็ เขากำลังจะออกกลับบ้านกันนะครับ แต่ไม่เป็นไร มาต่อกันเลย รอนานชิบหายไม่รอแล้ว ก็ลิงก์ผมก็จะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ของก็จะมีประมาณ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วผมจะสร้างใหม่ทำไมเนี่ย มันเก่าผมก็มี โอ้โห พอจะตัดนี่มาเร็วจังเนาะ นี่นะครับ ของพวกดาบก็จะมีมาแค่นี้นะครับอันใหม่ แต่สปอน NPC นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แหลกจังเว้ย นี่นะครับมันวางไม่ได้อะใครรู้ตอบด้วยนะครับ นี่นะครับก็คือไอปลาหาหิวอะไรก็ไม่รู้นะ นี่ครับ ก็ บล็อกเหรอครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ 1 2 3ไม่เป็นไร ดราร์กอะไรเนี่ย ดราร์กไพส์ไม่รู้นะครับ ผมไม่เก่งอะบอกแล้ว อันนี้ก็ C C เลนอะไรไม่รู้ นอกนี้ก็จะเป็นแบบของแบบ เห็นพวกที่มี monster นะครับ อย่างมันจะมี silverfish ออก แล้วก็ผมก็จะมีช็อตเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ขึ้นแวะ โอเคมาแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนผมเขียนเสร็จนะครับ ก็ได้มากันแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับตรงนี้ game mode 0นั่นเอง หลายคนก็บอกว่ามันใช้ไม่ได้หรอก มันใช้ไม่ได้หรอก อาจจะนะครับ 3 2 1เอาทำไมแม่งไม่เปลี่ยนวะ ลืมไป มันเปลี่ยนบนอากาศบ่ได้ โอเค ครับ GAMEMODE 0อ้าวทำไมมันเปลี่ยนไม่ได้อะอ๋อ เข้าใจแล้ว หรือว่าอาจจะมาเปลี่ยนในนี้ก็ได้นะครับ กดเข้าไปจนตรงชีตอะไรเซตอะไรนี่นะครับ แล้วกดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปตรง Survival แล้วก็เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอเค วันนี้ก็ใครชอบกดไลค์นะครับ ชอบมากกด sub นะสำหรับวันนี้ผมฝากไปติดตาม xcoo Gamez กันด้วยนะครับ